ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรา We Love Miracle ผมเมฆครับ
ผมตัวครับ
ก็มาพบกับเราในช่วง Daily Tip Clipstudio ครับผม วันนี้จะมาสอนกับการเปิด Windows
อืม
โดยใช้ Windows โดยใช้ตัวงานที่เรากำลังวาดอยู่เนี้ยเป็นอีก Windows หนึ่ง
อืม
ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย เวลาเราจะเพิ่ม Windows เข้ามาใหม่เนี่ย เพิ่มตัวชิ้นงานเข้ามาใหม่เนี่ย คือเราจะโยนภาพลงมา เพื่อให้เกิดเป็น reference ของเราอันใหม่ถูกไหมครับ
อืม
แล้วเราก็จะขยับอย่างนี้
อืม
แต่ว่าเราจะใช้
เราอยากให้มันอยู่ในหน้าจอเดียวกันนะ
โดยใช้ตัวเดิมเนี่ย
อืม
โดยการกดตรงนี้ครับ Windows
มันคือแท็บ Windows
เลือกไว้ที่ Canvas ครับ
อืม
กด New Window มันจะเป็นงานตัวเดิมของเราขึ้นมาเห็นไหมครับ
อืมซ้ายบนจะมี New Tab ใหม่ขึ้นมา
แล้วเราก็ขยับมาปุ๊บอย่างนี้
ก็คือกดและลากมาเลย
จากนั้น
แค่นั้นแหละ
เราก็มากดตรงนี้ครับ ปุ่มตรงนี้ Fit to Navigator เนี่ยจะเป็นการเชื่อมหน้าจอ
อืม
2 อันเนี้ยเข้าด้วยกัน
อืม
หรือก็คือเวลาเราวาดฝั่งนี้ อีกอันนึงก็จะเกิดขึ้นเห็นไหมครับ
อืม
แล้วสิ่งที่ผมจะใช้ก็คือ Flip horizon มันซะ อันนี้เป็นทริคที่ผมใช้บ่อยๆ คือทีเนี้ยเวลาเราวาดภาพเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง
อืม
เราก็จะสามารถเช็คได้ว่าภาพที่เราวาดเนี่ยมันเบี้ยวหรือเปล่า
อืม
ตลอดเวลาเลย
เพราะว่าจริงอยู่ว่าวาดมาด้านซ้ายมุมของเราอ่ะ เราดูว่ามันโอเคแล้ว แต่สายตาเราตอนวาดวาดไปอะมันจะชินมันจะเบลอ
ใช
ถ้าเกิ่ดดูพร้อมกันไปทั้งสองข้างเนี้ย คือเราจะเช็ค position เราได้ compose อ่ะ
ใช่ครับ
เออ จะง่ายกว่า
ซึ่ง หลายคนอาจจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าพื้นที่ในการทำแคบลง
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมพบเจอแล้วก็เอามาบอกกันต่อ
เพราะไอ้ด้านซ้ายเนี่ยมันเอาไว้เช็คแค่ position ไง
ใช่
ซึ่งก็คงจะไม่มีใครมาบอกว่า โอ้โปรแกรมมันไฮเทคขนาดนี้แล้ววาดด้านซ้ายและด้านขวาวาดตาม symmetric มันคงไม่มีใครทำไอตัวละครวาดมาแล้วยืนอยู่ตรงกลางอ่ะยืนเป็นแขนตรงเหมือน 3D อ่ะนึกออกไหมเพราะมันเป็น character การ์ตูนวาดไง ก็เลยใช้อันเนี้ย
โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้
ใช่ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมันเปิด reference ได้ไง
อือฮึ
เออ ก็ใส่มาด้านซ้ายก็เปิด reference ด้านขวาวาดก็โหมดเนี้ยแหละ แต่ว่าไม่ต้องกดไอ้ navigator เพราะว่าถ้ากดปุ๊บมันจะไปวาดลงใน
ใช่ครับ
reference ด้วย โยนให้ดูดิ
ปึ๊บ
จึ๊ก
แล้วเราก็ขยับมาอีกทีนึง ปึ๊บ เนี่ยอันนี้ก็เป็น
อืม
reference อันนี้ก็คือตัวที่เราวาด
อืม
เราสามารถขยับได้ทุกที่เลย นี่เห็นไหม
อืม
ไว้ข้างบนก็ได้ แล้วด้านล่างเราก็วาด
คือไอ้ตอนเนี้ยมันจะดูงงแต่ว่าถ้าคุณลองคลิกและโยนเล่นโยนเล่นน่ะจะเข้าใจ
ใช่จะสามารถขยับได้ทุกทางเลยฝั่งขวาก็ได้
ใช่
ชึบ
เพราะว่า skill พวกนี้มันเป็น
จึ๊บนี่
ยังไงก็ต้องฝึก ส่วนอันนี้มันแค่วิธีใช้โปรแกรมกับว่าฟังก์ชันแต่ละอันของ Clipstudio มัน
มันสามารถทำอย่างนี้ได้
ทำอะไรได้ โอเค
โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ